สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ปินปินพาเพื่อนๆมากินส้มตำแถวบ้าน
เดี๋ยวบีจะแจกจานให้นะคะ
ใน ในอำเภอบ้านโป่งนะคะ โอเคปินปิน
ชื่อร้านอะไรนะ
อันอัน
ชื่อร้าน
อันนี้ของป๊า
ตำปากแหก
อันนี้ของคุณแม่ อันนี้ของป๊าป๊า
ใช
อันนี้ของปี
่ตอนนี้คุณแม่เขาก็กำลังเลือกเมนูอยู่
ของปีนดอกไม้ช่อใหญ่ไหมคะ
ไม้ช่อใหญ่ อันนี้ก็คือจานที่พี่ๆเขามาให้นะคะ การนั่งก็เป็น ระบบ เป็นซุ้มๆของใครของมัน
อันอันอันนี้เป็นหลังคาฝนตกถ้าถ้าไม่โดนเราได้
นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ อือฮึ
ถ้าฝนตกขึ้นมาไม่ไม่โดนเราเลย
เออ โอเค
เรียกมาหลายอันเลยนะ
เดี๋ยวเราก็ สั่งอาหารแล้วเดี๋ยวมารีวิวอาหารแต่ละอย่างกันเนาะ ปินปินจะทานอะไรนะ
ทาน
ส้มส้มตำ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ไก่ทอด ข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ยเมนูหลัก ส่วนอย่างอื่นก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปินจะกินอะไรได้ได้อีกนะคะ
เป็นฝาย
อ่า
ที่นี่มีเป็นฝาย
จะเอาเป็นไฟ
<laughs> มีไหมเส้นไฟมีไหม
อืมเป็นไฟไม่มี
เป็น เป็นฝายไม่มี
ไม่มี อันนี้ร้าน ข้าวเหนียวส้มตำค่ะ โอเค
ก็แค่นี้ค่ะ
ค่ะ ขนมจีนเอาไหม
เอา
ขนมขนมจีนเนี่ยนะ
มี ขนมจีนมี
มาแล้วครับ อย่างแรกที่มาถึงก็คือขนมจีน ปินปินชอบกินขนมจีนนะคะ
เขาใส่ซอสตักกี้มาให้เลย
ใช่
กินหอมอ่ะ
อย่างที่สองก็ส้มตำไทย
ส้มตำมาแล
อัน้นี้เป็นเมนูของป๊าป๊าเอง
ว ส้มตำมาแล้ว
ของใครคะเนี้ย
ตำทะเลนะครับเมนูนี้
ป๊าป๊าต่อคุณแม่
ของคุณแม่ มี หอยแครง กุ้ง ปลาหมึก อันนี้
พี่พี่นาว
ปลาร้าใช่ไหม ตำทะเลใส่ปลาร้าด้วย
พี่นาวทำอะไร
โอเค เป็นกำลังผูกผมนะคะ จะได้กินง่ายๆ ผมไม่เข้าปาก อืม นัวๆเลย
หอยข้าง
อ่า ปินปินก็ผูกผมเรียบร้อยนะคะ แต่สองข้าง ดูดิ น่ารักไหม นี่ พร้อมจะกินแล้วใช่ไหม โอเค มาอีกหนึ่งเมนูนะคะ ไก่ทอดนะคะ ของน้องปินปินเลยเมนูนี้ นี่ อีกอย่างเหรอ หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ นี่ปินปินก็พอทานได้เหมือนกัน
ระวังมันเผ็ดนะระวังมันเผ็ดมืออย่าไปจุ่มนะ
ปลา ปลา
ส่วนนี้
ปลา
ลาบหมู
ลาบหมู
ลาบหมูนะคะ แล้วก็
อันนี้เป็นเปลี่ยนจาน
เปลี่ยนจานเนาะ
ใช่
แล้วก็อีกอันนึง ที่มานะคะ ก็คือ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนนะคะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อืมมีอะไรอยู่
ดูเครื่องเต็มๆเลย
มีเยอะมากเลย
อันนี้ก็คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ
ข้าวเหนียวอยู่นั้น
จ้า
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเต็มโต๊ะแล้วเนี่ย
ส่วนเพิ่งมาใหม่เลย อันนี้เมนูสุดฮิตของมาม่าเลยนะคะ ไส้ย่าง สั่งทุกครั้งที่ไปร้านส้มตำ
ถูกครั้งกินถูกครั้ง
อ่าขอตัวเพื่อนๆทานก่อนนะคะ พี่ปิ้น แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่า
มีข้าวเหนียวด้วย
อิ่มอร่อยแค่ไหนนะคะ ตอนทานเสร็จ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ไปค่ะ
เพื่อนครับ
อ่ะกินข้าวเหนียวไปด้วย
ปินปินร้องหาข้าวเหนียวแล้วนะครับ
พอป่ะเนี่ยไก่แม่ต้องสั่งเพิ่มมาหรอ
เปิดบ้าน
พอไหมอ่ะ
เพื่อนครับ ปินปินแทะจนหมาร้องไห้เลยครับ
ใช่ป่ะ
ขำครับ
ขำเลยเหรอฮะ อร่อยไหมลูก
แสดงว่าอร่อยจริงนะคะ อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้ แต่น่าจะอร่อยล่ะค่ะ
รู้สึก
หมาร้องไห้เลย เห็นชิ้นนี้ไป ไม่มีเนื้อติดเลย
มีแต่น่อง
เออกินข้าวเหนียวอ่ะอ้ำหน่อยเดียวพอเออแล้วก็วางไว้มันจะได้ไม่แข็งไงลูกเข้าใจป่ะ โอเคไหมเออเท่านั้นแหละลูก โอเคไหม ถ้าแม่หั่นให้เป็นชิ้นๆใหญ่มันก็แข็งไงลูก เอาข้าวเหนียวไหม
ชอบข้าวเหนียวชอบ
ผมผม
สำหรับเมนูร้านนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ราคาก็ เป็นกันเองนะครับ นี่มีเมนูเป็นบัตรแข็งให้สวยงามครับ ดูด้านหลังนะคะ นี่ก็มีราคาบอก
อืมจะกินน่องแล้วนะ
นะครับดูแล้วราคาก็เป็นกันเองมากเลยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นเศษซากหลังจากเรากินเสร็จนะคะ
นี่ค่ะ
เศษซากอะ เศษซากเลยเหรอคะ
ใช่
เป็นเอา เป็นเอาใส่ถุงกลับไปกินที่บ้านค่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ปินปินก็ขอตัวก่อนนะคะ
เป็น
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย